และจำไว้นะครับเพื่อนๆ เมื่อคุณเริ่มต้นที่จะเป็นคาวบอย กับคำว่าโวนั้นใช้ได้กับทุกสถานการณ์ บนความเป็นมืออาชีพของคุณโวใช้ได้ทุกสถานการณ์ครับ สวัสดีครับ
ต่อไปนี้จำผมไว้ว่าผมโปรออฟโว
พี่ออฟครับแล้วพี่ออฟทานข้าวมาหรือยังครับพี่
โ
พี่ออฟครับ พี่แก้ม
ว โว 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 โว
พี่ออฟครับ ขอคาวบอย
โว มืออาชีพเลย โว
ครับวันนี้เดี๋ยวผมว่า ได้หรือเปล่าพี่
โว
ไม่ได้ ไม่ได้ โว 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 โว
ผมโปรออฟโว